สวัสดีครับ การทำงานบางครั้ง ฉากหลังหรือพื้นหลังก็มีส่วนทำให้งานดูน่าสนใจ ซึ่งหลายครั้งเรามักจะดาวน์โหลดพื้นหลังจากที่ต่างๆมาใช้ ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง หรือบางครั้งก็ติดลิขสิทธิ์ แต่ถ้าหากเราสร้างขึ้นมาใช้เอง ก็น่าจะถูกใจและถูกต้องมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าหากเราจะสร้างลวดลายเหล่านั้นมาใช้งาน ต้องทำอย่างไรบ้าง มาดูกันครับ เมื่อเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา เราสามารถเลือกใช้รูปทรงต่างๆ มาสร้างพื้นหลัง โดยไปที่แท็บ Insert เลือกคำสั่ง Shapes แล้วเลือกรูปทรงที่ต้องการนำมาวางไว้บนสไลด์ เมื่อนำรูปทรงมาวางไว้บนสไลด์แล้ว ให้ตกแต่งตามต้องการ โดยใช้คำสั่ง Shape Fill และคำสั่ง Shape Outline เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับรูปทรงเหล่านั้นครับ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้ว ให้เลือกคลุมที่วัตถุทั้งหมด แล้วคลิกขวาที่วัตถุ เลือกคำสั่ง Group เพื่อจัดให้วัตถุอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เสร็จแล้วให้คลิกขวาที่วัตถุ เลือกคำสั่ง Cut หลังจากใช้คำสั่ง Cut แล้ว วัตถุจะหายไป และสไลด์จะกลายเป็นสไลด์ว่าง ให้คลิกขวาที่สไลด์ แล้วเลือกคำสั่ง Format Background และคลิกที่คำสั่ง Picture or Texture Fill คลิกเลือกปุ่มคำสั่ง Clipboard แล้วเลือกคำสั่ง Type Picture as Texture หลังจากนั้นเราก็จะได้ลวดลายพื้นหลังปรากฏบนสไลด์ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ บางคำสั่งอาจจะเป็นคำสั่งที่ทุกคนอาจจะเคยใช้อยู่แล้ว แค่เอาคำสั่งมาใช้ร่วมกัน ก็ทำให้เราสามารถสร้างชิ้นงานได้แล้วครับ